ค่ะกลับมาสุขภาพดีกันต่อนะคะกับสโมสรสุขภาพค่ะสำหรับคนที่ลดน้ำหนัก บางคนอาจจะคิดว่าเป็นเรื่องยาก แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยพี่ป้อมบอกว่าไม่ง่ายไม่ยากนะง่ายมากๆเลย ถ้าเราตั้งใจและวันนี้มีสูตรมาฝากกันค่ะ
หลายๆคนจะบอกว่าแหมสโมสรโภชนาคุยถึงโรคลดน้ำหนักอีกแล้วนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยครับลดน้ำหนักมันมีหลายสูตรหลายตำราครับแล้วก็สูตรนี้เป็นอีกหนึ่งอันครับที่ผ่านมาเนี่ยครับฮอตฮิตคนพูดถึงเยอะมากเลยทีเดียวแต่ว่าอาจจะเข้าใจไม่ถ่องแท้มีความเชื่อแบบผิดๆมีความเชื่อแบบไม่ถูกต้องนะครับพี่ป้อมก็เลยขออนุญาตมาชี้แจงแถลงไขแล้วก็พูดถึงเรื่องของโปรตีนกับการลดน้ำหนักอีกหนึ่งครั้งสวัสดีครับพี่ป้อมครับ
อืม อืม ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมค่ะ
ย้อนหลักการกันนิดนึงค่ะพี่ป้อมโปรตีนกับการลดน้ำหนักของสูตรพี่ป้อมนี่เป็นยังไง
ค่ะ ก็คือในสูตรของพี่ป้อมนะคะ ถ้าเป็นคนปกติที่ไม่มีโรคประจำตัวนะ ก็จะให้ใช้เป็น high pro low carb นะคะ
โปรตีน
โปรตีนเยอะ
ก็คือ high protein นะคะ
อือหือ
แล้วก็คาร์โบไฮเดรตน้อย
ๆอ๋อ
ก็เหมือนที่เขาพูดกันว่าพยายามอย่ากินแป้งเยอะลด
นะคะ
อืม
แป้งเยอะๆให้ไปกินเนื้อสัตว์ที่เป็นโปรตีน
ใช่
ค่ะ
แต่โปรตีนเราก็ต้องเลือกด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อืม
ก็คือโปรตีนเวลาเราพูดถึงโปรตีนกินโปรตีนเยอะๆจะนึกถึง
เนื้อ
เนื้อสัตว์เลย
อือหือ
เอออืมเนื้อหม
เนื้อแดงอย่างเงี้ยู
เนื้อ
อือหือ
ใช่
วัวอืม
นะคะ แต่ในส่วนของพี่ป้อมเนี่ยพี่ป้อมจะเน้นเป็น white meat ก็คือเนื้อขาวเ
ไว้มี
อือหือ
ป็นส่วนมากอย่างเช่น
อืม
ปลาไก่ไข่ขาวเต้าหู้
อืม
ฟองเต้าหู้อย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือ
ค่ะ
ได้
ไม่ต้องท่องจำดูจากสายตานี่แหละ
เออ
ใช่
ถ้ามันเป็นสีแดงพยายามเลี่ยงเลี่ยงอย่าไปกิน
สีขาวอะ <chuckles> เนื้อขาว
ใช่เนื้อ
อืม
ถ้ามันเป็นสีขาวเนี่ยพอโอเคเพราะว่าอะไรบ้างครับ
แดงจะเลี่ยง
อืม
ก็คือในส่วนของเนื้อขาวเนี่ยเขาจะมีไขมันน้อยหน่อยนะคะ
อือหือ
อืม
เนื้อขาวเนี่ยยกเว้นปลาหมึกนะ
<chuckles> ขาวจริงนะ
คนไข้พี่ป้อมบอกว่าโอ้ให้ทาน white meat มากกว่า red meat นะคนไข้บอกจัดให้ปลาหมึก
ได้เลยจัดให้
อื
<laughs> นะคะ
ม
ก็ระวังคอเลสเตอรอลนิดหนึ่ง
อือ
ค่ะ
นะ
หือ
ทีนี้ในส่วนของ white meat เองเนี่ยหรือว่าโปรตีนที่มีสีขาวๆทั้งหลายเนี่ย
อ่า
ไขมันเขาจะน้อยหน่อย
ค่ะ
นะคะ แต่ว่าในส่วนเนื้อแดงเนี่ยมันเหมือนเนื้อคนเนี่ยนะ
อืม
อือหือ
ก็จะมีไขมันแทรกอยู่ตามกล้ามเนื้อต่างๆนะคะ
อืม
ค่ะ
แล้วก็
ยิ่งโดยเฉพาะเวลาคนแบบไปสั่งแล้วแบบเป็นสเต็กแต่ว่าขอแบบเนื้อที่มันนุ่มๆไอ้ที่ย่างแล้วมันนุ่มๆหน่อยเนี่ยมันจะต้องมีความมัน
เออ เออ มันก็จะแทรกอ่ะ
ใช
ซ่อนอยู่
อืม
่
มันถึงนุ่มเพราะถ้าเป็นเนื้อแบบเป็นเนื้อส่วนที่มันเป็นเพียวๆอะไรเงี้ยครับก็จะไม่ค่อยหลายคนก็จะบอกมันด้านแบบนั้นแหละคือไขมันไม่เยอะ
ค่ะ เออ ค่ะก็คือว่าหนึ่งคือไขมันมันจะแทรกอยู่เยอะแล้วก็มี
อือหือ
ใช่
ผู้ส่งผลต่อสุขภาพด้วยไหม
แล้วก็คือมันมีงานการศึกษาวิจัยนะคะ ที่บอกว่าในคนที่ทานเนื้อสัตว์นะทาน red meat เนี่ยเนื้อสัตว์เนื้อหมูเนื้อวัว
อืม
วัว
นะคะ
ค่ะ
เอาไปปิ้งย่างพวกนี้เนี่ย
อ่า
จะทำให้ระดับของคอเลสเตอรอล
อือหือ
รวมเนี่ยเพิ่มมากขึ้น
อืม
อืม
แล้วก็จะทำให้ LDL เพิ่มมากขึ้นด้วย
LDL ก็คือไขมันที่ไม่ดี
นะคะ ไขมันที่ไม่ดีไขมันตัวร้าย
อืม
อือหือ
ค่ะ
นะคะ บางคนบอกเอ๊ะทำไมน้ำหนักลดลง น้ำหนักลดลงดีเลยนะ
เออ
คะ แต่โอ้โหปรากฏไปเจาะเลือดดู
อืม
ไขมันคอเลสเตอรอลขึ้นเอ๊ะคุ้มกัน
ไม่ดี
อืม
ไหมเนี่ย
อ
อื
<laughs> นะคะ
ม
ืมค่ะ
ก็ต้องระวังด้วย
ครับผม
ค่ะก็
อือหือ
นะคะ
เลือกทานเนื้อขาวแล้วกันนะแต่ทีนี้เรื่องของ
อือหือ
ใช่
อัตราส่วนคาร์โบไฮเดรต ที่บอกว่าให้ลดลงลดลงนี่เราควรจะทานประมาณเท่าไหร่ดีคะ
ค่ะ คือปริมาณของคาร์โบไฮเดรตเนี่ยอย่างที่เราเคยคุยกันละนะคะเราก็มาทวนกันอีกสักทีหนึ่งละ
อืม
ครับ
กันนะคะ low carbohydrate ของพี่ป้อมเนี่ยก็คือจะให้นับโควต้าของเจ้าตัวคาร์โบไฮเดรตทั้งหมดคาร์โบไฮเดรตได้แก่อะไรบ้าง
ค่ะ
อือฮึ
ก็ได้แก่พวกข้าวแป้งขนมจีนเส้นก๋วยเตี๋ยววุ้นเส้นต่างๆพวก
แม้กระทั่ง
อืม
เนี้ย
น้ำตาล
<laughs> ทั้งน้ำตาล
<laughs> ของหวานของหวานอันนั้น
อ่าฮะ
<laughs> ติดใจนะเนี่ย
อ่าฮะ เออเพราะน้ำตาลมันมีส่วนเยอะจริงๆนะ
มีส่วน
ใช่แล้วอัตราส่วนกันเนี่ยนะครับถ้าทอนกันมาหลายคนบอกโอ้ยไม่ค่อยผมมีคนรอบตัวเยอะมาก
คือ
ไม่ทานข้าวแล้วแต่ผมโอ้ไปทานขนมหวานน่ะน้ำแข็งใสเงี้ยใส่น้ำตาล
อืม อืม
ใช
แบบโอ้โห
่
พวกชายงชาเย็นทั้งหลายเนี่ยหวาน
ใช่
ใช่ครับเพราะถ้าเปรียบเทียบคือปริมาณแป้งหรือข้าว
หวานทั้งนั้น
หนึ่งทัพพีใช่ไหมครับ
ค่ะหนึ่งทัพพีหรือหนึ่งอุ้งมือของเราเนี่ย
ถ้าเป็นพวกของหวานหรือน้ำตาลจะเหลือแค่
หนึ่งคาบ หนึ่งช้อนโต๊ะ
หลายเท่า
ข้าวหนึ่งทับหนึ่งอุ้งมือเท่ากับน้ำตาลหนึ่งช้อนโต๊ะ
ข้าวหนึ่งอุ้งมือตรงเนี้ยนะคะ เท่ากับน้ำตาลทรายหนึ่งช้อนโต๊ะนมข้นหวานหนึ่งช้อนโต๊ะหรือน้ำผึ้งหนึ่งช้อนโต๊ะเท่า
อะไรกินชาเย็นหนึ่ง
อือหือ
กัน
แก้วเท่ากับสามทัพพี <laughs> ทัพพีทัพพี
<laughs> คิด
<laughs> นับ
เออ
แบบนั้นง่ายๆ
แล้ว
เออ
อ่าฮะครับผมนะครับอ่ะโควต้าไปที่ของผู้หญิงก่อน
ค่ะ ทีนี้ โควต้า
อืม
ค่ะถ้าเป็นผู้หญิงที่รู้ตัวว่าอ้วนนะคะก็จะมีคาร์โบไฮเดรตต่อมื้อเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 2-3 คาบ
อืม
นะคะก็คือ
อ๋อ
2-3 อุ้งมืออันนี้นะคะ
ไม่เลยมาถึงปลายนิ้วใช่ไหมคะ
ไม่ถึงค่ะ
ผู้หญิงที่คิดว่าตัวเองอ้วนแต่หมายถึงว่าอย่าคิดไปเองนะ
นะคะ
อ่า
เอาแบบที่แบบอ้วนเกินมาตรฐานจริงๆแล้วตั้งใจ
อ้วนเกิน
อืม
อยากจะลดความอ้วน
มาตรฐานแล้วมีพุงแล้ว
ค่ะ
ต่อวันเอาแค่ต่อมื้อ 2-3 ขาบพอ
อะไรอย่างเงี้ยนะ ต่อมื้อต่อมื้อ ค่ะ ค่ะแต่ถ้าสมมติว่าคุณปกติทั่วไปก็ 3-4 จำง่ายๆเนาะ
อ๋อ ค่ะ
อือหือ
แต่ถ้าสมมติว่าเราออกกำลังกายเยอะก็เป็น
อืม
4-5 ขาบนะ
ครับผม
อ๋อค่ะ
คะนั่นก็หมายความว่ารวมถึงถ้าเราจะทานข้าว1อุ้งมือนะคะผลไม้อีก1ก็นับ2นมอีก1ก็นับ3
ค่ะ
ครับผมนะครับ
อย่างเงี้ยเป็นต้น
อ๋อหลายอย่าง
แต่ว่ามีคุณผู้ชมหลายคนครับบอกว่าฉันเป็นผู้หญิงอ้วนแต่ฉันออกกำลังกายอยู่ช่วงนี้
เออ
ควรประมาณสักกี่ขาบ
ก็จริงๆเอาข้างต้นละกันสัก 3 นะคะ
อืม อืม
อืม
เอาตัวเลขด้านบน
เพราะว่าเวลามันจะคาบเกี่ยวแบบนี้นะครับ2 ถึง 3 3 ถึง 4 4 ถึง
ค่ะ
5
ใช
ก็คือถ้าสมมติไม่ได้ออกกำลังกายก็เหลือแค่2เป็นช่วง
่
เออ
ปลาย
อืม
อ่าฮะค่ะ
เพิ่มมานิดนึง <laughs> ให้โควต้านิดนึงเพิ่มมา
ไปที่
ใช่
หน่อย
ผู้ชายบ้างดีกว่า
ค่ะ
อืม
ผู้ชายเนี่ยถ้าสมมติว่าอ้วนแล้วต้องการลดน้ำหนักก็จะอยู่ที่เริ่มต้นที่
ค่ะ
3-4 ขาบ
ครับ
นะคะถ้าปกติก็ 4-5นะคะแล้วก็ถ้าออกกำลังกายหนักเลยนะก็เป็น
อือหือ
5-6
อือหือ
นะคะ 5-6 ขาบนะคะต่อมื้อนะที่พูดถึงอันนี้
อ๋อ ค่ะ อืม
ครับ
ค่ะก็
นะคะ
ผมนะครับ
ต้องนับรวมทุกอย่างทั้งข้าวทั้งกับข้าวทั้งน้ำดื่มพวกนั้นที่เราทานเข้าไป้
ทั้งข้าว ผลไม นะคะแล้วก็นม
อืม
3 อย่างนี้เป็นหลัก
แล้วทีนี้ปริมาณโปรตีนล่ะครับเราคุยกันหลายๆครั้งว่าแบบจำกัดปริมาณคาร์โบไฮเดรตและปริมาณโปรตีนที่เราควรจะรับประทานต่อมื้อมันดูได้จากอะไรยังไง
ค่ะ ค่ะ
เออใช่
บ้าง
ง่ายๆเลยนะคะก็คือเราจะใช้ฝ่ามือของเราเนี่ยแหละนะคะฝ่ามือก็คือ
ตัดแค่
ขนาด
ไม่นับนิ้ว
ขอบล่าง
ของใครของมันมา <laughs> ไม่นับนิ้วนะคะก็คือของใครของมันนะคะฝ่ามือ
นะไม่นับนิ้วไม่นับนิ้ว
อ่า
ขนาดเท่านี้ความหนานะคะก็คือประมาณนี้ อันนี้คือวิธีการดูง่าย
อืม
หมายถึงว่าโปรตีนที่เราควรได้รับต่อหนึ่งมื้อ
ๆ ต่อมื้อใช่ค่ะก็คือแค่ฝ่ามือ
โอ้หลายคนบอกทำไมเล็กจังมือเล็กอ่ะ
ก็เราตัวเล็กไง
ตัวเล็กแค่นี้พอแล้ว
เพราะมือมันก็จะไปตามตัวไงถ้าผมมือเล็กก็คงจะกระไรอยู่นะ
เออโห
ก็คือจริงๆแล้วเทียบเท่าประมาณนี้เวลาถ้าสมมติอยากรับประทานสเต็กหรือว่าแบบทำหนึ่งชิ้น
ค่ะ อ่า
ค่ะ
ก็ประมาณนี้
ต่อมื้อ
ใช่
แล้วก็ความหนาประมาณนี้แต่ถ้า
อันนี้คือต่อมื้อใช่ค่ะ
อืม
แนะนำก็คือเป็นเนื้อขาวจะดีกว่า
อ่าฮะ ใช่
อือฮึ
พี่ป้อมก็จะแนะนำคนไข้นะคะอย่างเมื่อวานนี้ก็คือชอบทานปลา
ค่ะ
อือฮึ
นะคะก็จะทำ ปลานึ่งนะปลานึ่งจิ้มแจ่วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อือฮึ
อืม
หรือต้มยำปลาใส่เห็ดอะไร
ค่ะ
อืม
อย่างเงี้ยก็ได้
ก็คือช่วยได้แต่
นะคะใช่
มีคนบอกว่าถ้าทานพวกนี้น้ำก็ช่วยได้เหมือนกัน
คือเวลาที่เราทานโปรตีน เยอะๆเนี่ยนะคะทานโปรตีนตามปริมาณที่ว่าเนี่ย
ค่ะ
สุดท้ายแล้วเนี่ยคือโปรตีนเวลาเราเข้าไปในร่างกายมันก็จะไปย่อยกลายเป็นพวกกรดอะมิโนต่างๆตัวเล็กๆใช่ไหม
อือฮึอือฮึ
ค่ะ
คะแล้วก็ย่อยดูดซึมเอาไปใช้ในร่างกายของเราสุดท้ายของกระบวนการเผาผลาญแล้วเนี่ยเขาจะได้ยูเรีย
อือฮึ
ค่ะ
นะคะซึ่งเป็นกลิ่นที่เวลาเราปัสสาวะออก
กลิ่นอ๋อที่แบบกลิ่น
อือฮึ
ไป
ไม่กลิ่นเหม็นๆตามห้องน้ำอือฮึ
ก็คือกลิ่นยูเรียใช่ไหมคะคือร่างกายต้องขับทิ้งออกไป
อืม
เวลาเราทานโปรตีนเยอะมันจะมียูเรียเยอะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอาน้ำไล่เขาออกไปเท่านั้นเอง
อืม
อ๋อ
ไม่ว่าจะเป็นโปรตีนสีขาวหรือโปรตีนสีแดงยังไงก็จะเกิดยู่เรีย
นะคะ ใช ใช่
ก็ต้องทานน้ำตามด้วยเยอะ
นะคะเพราะมันคือโปรตีนใช่ค่ะก็คือน้ำก็จะตกประมาณสัก2-3
อืม
ลิตรต่อวัน
ไอยูเรียนี่ก็เป็นของเสียที่อยู่ในร่างกายต้องขับออก
นะคะ เป็นของเสียที่อยู่ในร่างกายต้องขับ
ๆ
อืม
ออกนะคะ
2-3 ลิตรนะครับ
ค่ะใช่
ก็คือจริงๆต้องมากกว่าคนปกติโดยทั่วไปนิดนึงไหมครับเพราะโดยส่วนมากก็ประมาณ
ใช่
อืม
8-10 แก้วบอก2 ลิตรก็พอแล้ว
อ่า
ใช่
แต่นี้ถ้าเยอะนะจริงๆน้ำเขาบอกทานเยอะได้ก็ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่ายังไงร่างกายก็ขับออก
ใช่แล้วก็บางทีถ้าอากาศร้อนๆเนี่ยร่างกายเราก็ต้องการน้ำที่มากขึ้นด้วยใน
ใช่ก็ อืม
ปรับอุณหภูมิในร่างกายครับผมสูตร
บ้านเรา ใช่ ค่ะ
ค่ะ
นี้ไม่ได้หมายความว่าทานได้ทุกคน
อืม
มีคนบางกลุ่มบางพวกที่ต้องระวัง
ก็คือคนที่มีปัญหาเรื่องของโรคไต
อือหือ
นะคะหรือโรคประจำตัวนะก็คือถ้าใครมีโรคประจำตัวอยู่แล้วนะคะแล้วอยากที่จะลดน้ำหนักด้วยสูตรนี้เนี่ยก็คงจะต้องปรึกษาคุณหมอหรือนักกำหนดอาหารนะ
ค่ะ อืม
อือหือ
คะประจำตัวเราด้วยนะคะทีนี้มีข้อมูลอีกอันหนึ่งก็คือว่า
ค่ะ
จากงานการศึกษาวิจัยล่าสุดปี
อือฮึ
2011 นี้เอง
ครับ
ค่ะ
นะคะก็คือเขาศึกษาประมาณ 2,600 กว่าคนนะคะในแคนาดานะเขาพบว่าเขาก็มีการเปรียบเทียบ
อ่า ค่ะ
high protein นะคะคือทานโปรตีนเยอะๆนะคะเปรียบเทียบ3กลุ่มกลุ่มแรกก็คือเอาโปรตีนแล้วก็ไขมันโดยรวมนะคะมาจากพืชบ้างสัตว์บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันที่2คือมาจากโปรตีนจากสัตว์อันที่
ค่ะ โปรตีนเยอะๆเออ
อือหือ
3คือโปรตีนและไขมันจากพืชนะคะ
อืม อือฮึ
อืม
ปรากฏว่า ในคนกลุ่มคนผู้ชายที่กินไขมันโปรตีนจากเนื้อสัตว์ก็คือเนื้อแดงโดยเฉพาะเนื้อแดงหรือว่า
อืม ค่ะ อะฮะ
เนื้อแดงที่ผ่านกระบวนการเนี่ยนะคะแล้วก็ไขมันมาจากตรงนั้นเนี่ยปรากฏว่าเกิดเบาหวาน
อ๋อเห
เขาบอก
อ๋อตาม
รอ
มีความเสี่ยงต่อการเกิดเบาหวานชนิดที่2เนี่ยมากกว่ากลุ่มอื่นๆ
มาด้วย
อื
อัน
อ๋อ
ม
นี้เป็นกลุ่มที่น่าสนใจเพราะฉะนั้นเนี่ย
ก็คือเป็นฟังข้อเตือนไว้
เป็นข้อเตือนใจเลยก็คือเราควรที่จะหลีกเลี่ยงพวกเนื้อแดงต่างๆ
อือหือ
อืม
นะเพราะฉะนั้นอันนี้มีงานการศึกษาแล้ว
น้ำหนักลดแต่ว่าเบาหวานตามมาก็ไม่ดี
ใช่ใช่อย่าง
ทานได้ครับแต่ว่า
อืม
คนไข้
ต้องรู้จัก
พอปริมาณ
จำกัดปริมาณ
ใช่
ดูแลความพอดีนิดนึง
อืม
ใช่ใช่
อือหือ
ค่ะ
แล้วก็ แง่ดีของเจ้าตัวโปรตีนนะคะจะพูดตรงนี้นิดหนึ่งว่า โปรตีนเนี่ยเวลาเราทำไมเราถึงจะต้องทาน ในปริมาณที่สูงกว่าปกตินะคะปกติเนี่ยเราทานกันประมาณ
อือหือ
15%
ครับ
นะคะของปริมาณแคลอรี่ทั้งหมดนะคะเราก็สามารถที่จะเพิ่มขึ้นเป็น
ค่ะ อา
20% จนถึง 30% ได้
อืม
นะคะ
อืม
สามารถเพิ่มได้เพราะฉะนั้นบางทีเราจะเห็นสูตรต่างๆนะที่มีอยู่ในท้องตลาดโดยทั่วๆไปทำไมสูตรที่ฮอตฮิตกันโดยทั่วๆไปเนี่ยถึงจะต้องมีโปรตีนเยอะขึ้นนะ
อาใช่
อือหือ
อืม
คะเพราะว่าโปรตีนเนี่ยมันจะทำให้เราอิ่มเร็วขึ้น
อืม
มันจะทำให้แบบเพิ่มความอิ่ม
อิ่มเร็วแล้วมันอิ่มทนด้วยไหมเพราะว่า
อิ่มเร็วอิ่มทน
มี SMS มาถามบอกว่าด้วยสูตรแบบนี้เราเคยเกริ่นว่าเดี๋ยวพี่ป้อมจะมาคุยเรื่องนี้เขาก็เลย
เออ ค่ะ
ค่ะ
ฝากถามมาว่าช่วงที่เขาพยายามลดน้ำหนัก
อืม
ค่ะ
เขากินเกาเหลาตอนกลางวัน
ค่ะ
ค่ะ
และหลายคนบอกว่ามันต้องกินข้าวด้วยไม่งั้นมันไม่อยู่ท้อง
มันเออน่าจะอิ่มนานอา
แต่ช่วงนั้นเขาบอกว่าเขาลองไม่กินข้าวแต่ปรากฏว่ามันอยู่ท้องแต่ปรากฏว่าวันไหนถ้ากินข้าว
ค่ะ
อืม
มันไม่ค่อยอยู่ท้อง
ค่ะ ค่ะ
เออเป็น
เป็นได้ก็คือโปรตีนเองอ่ะด้วยลักษณะคุณสมบัติของโปรตีนนะคะแล้วก็ขึ้นอยู่กับชนิดด้วยนะ
อือหือ
ปริมาณของโปรตีนที่มากพอเนี่ยมันจะทำให้เราอิ่มได้เร็วขึ้นพอ
อืม
อืม
อิ่มเร็วขึ้นเนี่ยเราก็จะทานน้อยลง
อือหือ
อ๋อ
แล้วก็จะทำให้ทานมื้อถัดไปเนี่ยน้อยลงด้วย
อ
เพราะมันยังอิ่มอืยู่
ม
ใช่มันยังอิ่มอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะลดแคลอรี่โดยรวมได้นะคะแล้วก็ลดความอยากอาหารด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อืม
แต่แป้งที่ว่าก็ต้องย้อนกลับไปเหมือนตอนที่เราเคยคุยกันถ้าเป็นแป้งขาวก็จะหิวเร็วขึ้นแต่ถ้าเป็นแป้งที่ยังไม่ขัดสีเป็นโฮลวีตก็จะอยู่นานหน่อยอันนี้
อือฮึ อืม มันจะย่อยเร็วหน่อยนะ
อยู่นานหน่อย
ก็ต้องแล้วแต่รายละเอียด
อย่างงั้นเออ
ใช่ค่ะ
ไปเปิดบทเรียนที่ผ่านมา
<laughs> ค่ะ อะ
<laughs> ครับผมนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับพี่ป้อมครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สำคัญนะคะเลือกทานอาหารแล้วต้องรู้จักออกกำลังกายด้วยนะคะเดี๋ยวตอนนี้เราพักกันสักครู่หนึ่งค่ะ